ทะเบียนรถเคลื่อนร่างอาแอ๊ดสมบัติครอบครัวแฟนๆร่วมอาลัย นับเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของวงการบันเทิงสำหรับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับมาของสมบัติเมทะนี โดยวันที่ 18 สิงหาคม 65 ช่วงเวลา 9:57 น.เพจสรยุทธสุทัศนจินดา กรรมการข่าว ได้โพสต์รายละเอียดว่าแสดงความเสียใจด้วยครับ สมบัติเมทะนีพระเอกตลอดกาลและศิลปินแห่งชาติ เสียชีวิต สมบัติเมทะนีเริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการแสดงละคร โทรทัศน์เรื่องหัวใจปรารถนา เป็นเรื่องแรกเมื่อพ.ศ. 2503 คู่กับวิไลวรรณ วัฒนพานิช หลังจากแสดงละครโทรทัศน์อยู่ 4 เรื่อง จึงหันไปแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกรุ้งเพชรคู่กับรัตนาภรณ์ อินทรกำแหง พ.ศ. 2504 สมบัติเมทะนีเกิดวันที่ 26 มิถุนายน พ.ศ. 2480 เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 65 เวลาประมาณเที่ยง 35 นาที ทางครอบครัวได้นิมนต์พระสงฆ์โดยมูลนิธิร่วมกตัญญู พร้อมด้วยบิณฑ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ร่วมอัญเชิญร่างอาแอ๊ดสมบัติเมทะนี ไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตโดยแท้จริงก่อนนำร่างบำเพ็ญกุศล ที่วัดศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร บางเขน ศาลาพ่วงจินดา สำหรับเลขทะเบียนรถเคลื่อนย้ายร่างอาแอ๊ดสมบัติเมทะนีที่ปรากฏมาก็คือ 2 ขอไข่คอระฆัง 6681 ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาแอ๊ดสมบัติเมทะนีด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Bike Today